สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้ชมทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามสีรวยทรัพย์ประจำวันที่ 21 เมษายน 2565 วันนี้ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ มีความฝัน และตัวเลขมานำเสนอพาท่านผู้ชมไปเที่ยว เวียดนามณกรุงฮานอยนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนวิเศษฝันเห็นเพื่อน เก่านะคะมีงานเรียง คนมาหลายหลายแล้วก็พากันไปยืนร้องเพลง ร่วมกลุ่มกันนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วบัดนี้ในฝันหันก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาจะเป็นเหมือน over action มาเป็นเจ้ากี้เจ้าการให้ผู้นั่นยืนตรงนี้ให้ผู้นี้ยืนตรงนั่น แล้วก็ให้ผู้นี้ร้องเพลง แล้วให้ผู้นี้ยืนเคียงข้างเพิ่นก็เลยมีตัวแสดงละครที่แบบว่า เน้นๆโดดเด่นก็คือเพื่อนคนนี้นะคะเขาเกิดวันที่ 9 ตุลาคม 2508 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมตัวเลขกันเลยนะคะวันนี้ง่ายๆค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะเมื่อได้ตัวเลขจากทางช่องแล้วอย่าลืมนำไปเขียนใส่กระดาษแล้วไปวางไว้ใต้หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านกราบไหว้บูชาและขอให้เลขเข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อได้โชคได้ลาภจากทางช่องแล้วอย่าลืมไปทำบุญกับคนกับพระกับวัดกับสัตว์ได้หมดนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการต่อยอดบุญ ของ ตัวท่านเองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ค่ะ รถออก 16.15 17.15 18.15 19.15 นะคะถ้าใครเป็นลาบสามัคคีรถออก 20.00 น.นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ตามนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ21 เมษายน 2565 ช่องสามสีรวยทรัพย์ขอเปิดเนตรเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดทางทำมากินให้ FC ช่องสามสีรวยทรัพย์ และ ช่องสามสีรวยทรัพย์ด้วยนะคะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จสำเร็จจงสำเร็จนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เต็ง 08 09 56 57 58 05นะคะพ่อแม่พี่น้องคะกัน 18 16 17 19นะคะพ่อแม่พี่น้องคะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เข้ามาชมแล้วมีโชคมีชัยมีชัยชนะ มีเงิน ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและมี ความสุขนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอให้ปังปังเฮงเฮงโชคลาภรวยรวยด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามช่องสามสีรวยทรัพย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ปังขอให้เฮงนะคะขอให้ไม่เจ็บไม่จนรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ